คือผมรู้ตั้งแต่อ่านบทอะครับ
ของผมมารู้ตอนเช้า
ถามจริง
จริงผมเพิ่งมารู้ตอนเช้า
ใช่
ผมก็เดินมาสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนก็ดูแบบขำคิกคุกคิกกับผมอะแบบหันมาแล้วก็ซุบซิบกันซุบซิบกันผมก็แบบ
เหมือนแบบอ๋อวันนี้แหละฮะ
เออเออซุบซุบซิบอะไรวะผู้กำกับก็เดินมาฮะพร้อมยังผมแบบพร้อมอะไรพี่พี่พร้อมอะไรวันนี้จูบกับตุลไงผมแบบ อ้าวไหนบอกตอนแรกไม่มีจูบไงเอานาพี่อยากได้ภาพพี่พี่เก็บไม่เยอะพี่เก็บไม่เยอะเขาบอกพี่เก็บไม่เยอะพี่ขอกว้างทีนึงแล้วก็แคบอีกทีนึงเออผมก็
คือ แค่ทีหนึ่งเออ
ครับ
ไม่ไงแต่ถึงจริงเราก็ต้องมาลุ้นกันอยู่ดีฮะว่ามันออกมาได้กี่เทคอะไรเงี้ยก่อนจะก่อนเขาจะเอาของจริงอะไรเงี้ยแต่ก็อย่าดูนะถ้าเขาตัดเสร็จเลย
ใช่ ใช่ ครับ
นี่ทุกคน ไอเนี้ย ชื่อกรนะ
กูไม่ชอบดูอะไรอ่ะ
เป็นแฟนผมเอง แอบชอบอะแอบชอบได้เว้ยแต่ห้ามจีบ ผมอะรักไอ้นี่คนเดียวนะ
โคตรเมาเลย
ไม่ว่าจะเก้หรือผู้หญิงหน้าไหนก็ห้ามจีบชัดไหม ฮะ นี่ตัดเสร็จแล้วอะ อะไรนะไม่ชัดเหรอ อย่างนี้ชัดไหม
โอ้ยนานมาก <laughs> โอ้ slow ด้วยเหรอ slow motion
เชี่ย ผมนานนะเนี่ย
อืมค่ะ
เศร้าเศร้า สั่งเมาเลยกู
สิ่งแรกที่แบบทำพอพุ่มกับบอกคัดทำอะไรกันบ้าง
ก็
ก็เข้ามาเกาะด้วยกันนะครับว่าเอ้ยเอ้ยโอเคว่ะอะไรเงี้ย
เข้ากอดกัน กลัว awkward ไงเดี๋ยวแบบเฮ้ยจูบกันไปแล้วว่ะ
ครับ อืมได้ texture ปากพี่เลยอะ
มันมันมันแบบมันเกิดขึ้นเร็วมาก
เน้นเน้นฮะเน้น ตอนตอนผมจูบพุ่งกับตะโกนมาเลยไม่อย่าเก่งสิ ผมแบบ ครับไม่เก่งครับตอนตอน take แรกผมจำได้แม่นเลยมือผมอยู่เงี้ย
สรุปตอนนั้นกี่เทคจำได้ปะ
โอ้ยสอง take จบแล้ว
เกินมาวะคือคือเขาอะ
ไอ้
อย่างละเทคอ่าแต่ว่ามันมีภาพกว้างไงแล้วมีภาพแคบเออ
อ่าใช่ กว้างกับแคบ แต่คือผมจำได้ว่ามันไม่เกินสอง take เพราะว่าตอนวันนั้นเราเล่นกันดีมากพี่ตุลส่งมาดีมากผมก็ส่งกลับไปใช้ได้อยู่
สุดยอด
ดีมากฮะวันนั้นดีมากคือตอนแรกอะเป็นซีนที่ถือว่ากลัวกลัวมากเพราะว่าแบบกลัวมันออกมาไม่ดีกลัวแบบทำไม่ถึงอะไรเงี้ยแต่พอสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าซีนเนี้ยเป็นซีนหนึ่งในซีนที่ผมชอบที่สุดเลยนะ
จริง อืม ใช่